เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในอีกช่วงหนึ่งของทางรายการนะคะแล้วก็ช่วงนี้มาตามกันเกี่ยวกับกรณีของการจัดตั้งหมู่บ้านแดงของกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะซึ่งตอนนี้นะคะดูเหมือนว่าจะกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งในหมู่คนไทยด้วยกันซะแล้วนะคะโดยอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะก็คือที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะซึ่งทันทีที่มีการเปิดป้ายศาลาหมู่บ้านแดงขึ้นมาแค่เพียงข้ามวันเท่านั้นเองค่ะก็ถูกลอบวางเพลิงไปซะแล้วนะคะก็ดูจะเป็นการแสดงท่าทีต่อต้านกับการจัดตั้งดังกล่าวนั่นเองนะคะและไม่เพียงเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมคะยังคงอีกหลายพื้นที่ค่ะนะคะที่มีกันออกมาแล้วก็มีความพยายามในการปักธงแดงนะคะซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นนี้ก็เลยมีการตั้งคำถามขึ้นมานะคะว่าการจัดตั้งหมู่บ้านแดงนั้นเป็นความยินยอมพร้อมใจของคนในพื้นที่ทั้งหมดหรือไม่เพราะว่าถ้าหากเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะทำไมยังคงมีภาพของการต่อต้านออกมาและก็รวมไปถึงภาพการชุมนุมอย่างที่ปรากฏเป็นข่าวและเพื่อให้เกิดความกระจ่างและชัดเจนนะคะทางสำนักข่าวทีนิวส์ค่ะได้ลงพื้นที่ไปสอบถามนะคะความเป็นไปภายในชุมชนซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีการปักธงแดงนะคะว่าพวกเขาเหล่านั้นทั้งหมดคิดอย่างไรต่อกรณีการจัดตั้งหมู่บ้านคนเสื้อแดงไปตามกันกับคุณชาติชายถุงเงินมีรายงานให้ได้ทราบค่ะ
กรณีที่มีการสร้างหมู่บ้านเสื้อแดงหรือหมู่บ้านประชาธิปไตยที่ตอนนี้กำลังเป็นที่น่าสนใจของประชาชนว่าการสร้างหมู่บ้านเสื้อแดงหรือการสร้างหมู่บ้านประชาธิปไตยนั้นมีคุณค่าต่อสังคมไทยอย่างไรวันนี้ทีมข่าวสำนักข่าวทีนิวส์ลงพื้นที่พิสูจน์หาความจริงว่าการก่อสร้างหมู่บ้านเสื้อแดงนั้นต้องการจุดยืนอะไรมีประโยชน์ต่อส่วนรวมของประชาชนคนไทยมากน้อยแค่ไหนเราได้ไปสำรวจในพื้นที่ย่านคลองสามปทุมธานีที่ไม่นานมานี้ได้มีการก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงเกิดขึ้นในถนนสวนเกษตรจังหวัดปทุมธานีซึ่งในหมู่บ้านเสื้อแดงแห่งนี้ได้มีการจัดตั้งวิทยุชุมชนคนเสื้อแดงเพื่อที่จะกระจายข่าวสารให้กับคนเสื้อแดงขณะเดียวกันเราได้พูดคุยกับนักจัดรายการวิทยุชุมชนท่านนี้ถึงจุดยืนการก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงรวมทั้งการถูกเผาหมู่บ้านเสื้อแดงที่ภาคใต้
ผมจะให้ความรู้ทางประวัติศาสตร์ทางความคิด
ครับ
ผมจะเป็นโรงเรียนการเมืองทาง ปัญญา
อ๋อคือ
ไม่งั้นคนเสื้อแดงไม่รู้อะไร ใช่ไหม
คอยเสริมอาหารสมองให้กับคนว่า
คุณรู้ไหมคุณสู้กับใคร ยิ่งเผายิ่งดียิ่งต้านยิ่งดี
คือยังไงครับ
ถ้าคุณไม่ทำให้ผมโกรธแค้นเนี่ยผมจะไม่ด่าคุณคุณก็ไม่มีความหมาย ผมด่าคุณคนใครอ๋อไอ้หน้านี้ไอ้หน้านี้ ยิ่งเผายิ่งดีแสดงว่าการทำงานนี้เป็นผล
บรรยากาศโดยรอบของพื้นที่ที่จัดเป็นหมู่บ้านเสื้อแดงจะเห็นว่ามีเวทีไว้สำหรับให้กลุ่มเสื้อแดงได้แสดงจุดยืนทางการเมืองและมีภาพกิจกรรมที่ทางกลุ่มเสื้อแดงได้ทำกันอีกทั้งพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่นัดรวมตัวของกลุ่มคนเสื้อแดงปทุมธานีอีกด้วย จากนั้นเราได้สำรวจพื้นที่ที่ได้มีการอ้างว่าเป็นหมู่บ้านเสื้อแดงนั้นพบว่าหมู่บ้านดังกล่าวก็ไม่ชัดเจนและแสดงออกถึงหมู่บ้านเสื้อแดงมากนักในขณะนั้นเราได้พูดคุยกับประชาชนในบริเวณนั้นก็มีทั้งผู้ที่ร่วมเป็นหมู่บ้านเสื้อแดงและก็มีประชาชนบางส่วนยังไม่ทราบว่าหมู่บ้านของตนเป็นหมู่บ้านเสื้อแดง
ที่เขาก่อสร้างเขาตั้งหมู่บ้านมาเนี่ยเขาได้มีการถามพวกเขาว่า จะให้พื้นที่เป็นหมู่บ้านเสื้อแดงไม่ได้ถาม นะฮะ
ก็มีงานมีอะไรก็ไม่ได้เข้าไปอะไรเงี้ยแค่รับรู้ก็มีอะไรเงี้ย
ก็ประกาศตัวว่าให้พื้นที่นี้เป็นหมู่บ้านเสื้อแดงเลยไงพี่
ก็ไม่ได้เชิงว่าเป็นนะเพราะว่าที่ตรงนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเขาอยู่แล้ว
ข้อดีก็ไม่ให้พวกพรรคพวกคนเสื้อแดงนี่รักกันไม่ให้ทะเลาะเบาะแว้ง ต้องการประชาธิปไตยมีความสามัคคีกันนะฮะ
กฎหมายทุกวันที่ใช้บังคับกับเราเนี่ย มันอย่างนั้นก็อยากให้มันเป็นสองมาตรฐานแล้วกันสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ทุกวันนี้กฎหมายของเรามันไม่ยุติธรรมอ่ะการตามตรง
คือถ้าที่นี้นี่คือก็ถือว่าดี
ดีครับดีดี
ดีครับดีไม่มีข้อเสียอะไรเลย
ระดับพี่ดียังไงพี่
ของพี่อะเหรอ
เขาทำนี่มันดียังไงสำหรับพี่
ยังไงอ่ะมีความสามัคคี มีความสามัคคีแล้วก็ ความยุติธรรมทำให้คนรัก
ผมเกี่ยว
ประชาธิปไตยอะนะ คือคนเขาเรียกร้องตรงนี้
แต่ถึงอย่างไรก็ตามการสร้างหมู่บ้านเสื้อแดงหรือหมู่บ้านประชาธิปไตยนั้นเป็นการแสดงจุดยืนของกลุ่มที่มีความคิดเห็นทางการเมืองเหมือนกันแต่ก็ควรที่จะมีการทำประชาพิจารณ์ด้วยว่าผู้ที่อยู่ในหมู่บ้านที่ทางกลุ่มเสื้อแดงได้แอบอ้างนั้นเห็นด้วยกับการจัดสร้างเป็นกลุ่มอุดมการณ์ทางการเมืองเดียวกันหรือไม่ อาจทำให้ผู้ที่ไม่เห็นด้วยต้องได้รับผลกระทบตามไปด้วยถ้าหากมีเหตุการณ์รุนแรงทางการเมือง
ยิ่งต่อต้านยิ่งเป็นผลดีกับเรานะครับ การที่เราไม่ถูกต่อต้านสิ นี่น่าคิดนะครับ ไม่ต่อต้านเลยนี่น่าคิดนะครับ ต่อต้านเรานี่แสดงว่ารับไม่ได้มันแสดงออกให้เห็นชัดนะครับเป็นรูปธรรมชัดเจนทีเดียวว่า ภัยกำลังมาถึงพรรคประชาธิปัตย์ในภาคใต้แล้ว นะครับด้านหนึ่ง ก็กลัวการสูญเสียผลประโยชน์ ศึกษาดูนะครับ พรรคนี้พัวพันกับ สิ่งผิดกฎหมายอย่างไรบ้าง นะครับสอง กลัวการสูญเสียฐานคะแนน นี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ดังนั้นมันจึงออกมาโวยวายออกมาใช้ความรุนแรง ทำไปเลยครับทำไปทำอีกนะประชาธิปัตย์นะทำอีกต่อต้านให้หนักๆอีก นะฮะ ตอนนี้ เราเป็นฝ่ายได้เปรียบทางการเมืองแล้วนะครับเราเสียเปรียบทางยุทธวิธี การเผานี่เรียกว่ายุทธวิธีนะครับการต่อต้านนี่เรียกว่ายุทธวิธีนะครับ
ภูเบศพงดีถ่ายภาพชาติชายถุงเงินสำนักข่าวทีนิวส์รายงาน
ค่ะซึ่งกับกรณีที่เกิดขึ้นนะคะหวังเพียงว่าคนไม่สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านในหมู่ของคนไทยมากไปกว่านี้ก็แล้วกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเราไปต่อกันที่เรื่องของการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทางการเมืองที่ตามกำหนดการเดิมนั้นก็มีการนัดจ่ายเงินเยียวยาเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะแต่ด้วยเหตุผลและก็ข้ออ้างอย่างใดก็ตามแต่ค่ะณวันนี้นะคะผู้ที่ได้รับผลกระทบยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือแต่อย่างใดเลยโดยล่าสุดค่ะทางครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความชุมนุมเหตุการณ์ความรุนแรงของการชุมนุมเมื่อปี 2553 นั้นนะคะก็มีการออกมาเรียกร้องรัฐบาลค่ะเพื่อที่จะให้เร่งจ่ายเงินเยียวยาตามที่ได้ประกาศเอาไว้หลังจากที่มีการเลื่อนจ่ายโดยไม่มีการชี้แจงเหตุผลมาแล้วหลายต่อหลายครั้งค่ะ และจากกรณีที่นางพเยาว์อัคฮาดนะครับมารดาของนางสาวกมลเกตอัคฮาดหรือน้องเกตผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมในวัดปทุมวนารามเมื่อค่ำของวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 2553 หลังสลายการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงได้นำญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองจำนวน 10 คนไปที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้เพื่อที่จะร้องเรียนและก็ขอคำชี้แจงกรณีจ่ายเงินเยียวยาตามหลักสิทธิมนุษยธรรมที่ดำเนินการอย่างล่าช้าค่ะ โดยนางพยาวนั้นกล่าวว่าคิดไว้แล้วว่ากำหนดการจ่ายเงินเยียวยาในวันที่ 15 พฤษภาคมจะไม่ราบรื่นแต่ที่มาวันนี้เพื่อเรียกร้องหลังจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ชี้แจงให้กับผู้ได้รับผลกระทบว่าการจ่ายเงินจะเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดซึ่งตนเองก็คิดว่าหากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นยังไม่พร้อมก็ไม่ควรประกาศออกสื่ออีกทั้งหลักเกณฑ์ในการขอรับเงินเยียวยาก็เขียนขึ้นมาโดยไม่ได้คำนึงถึงความ สูญเสียความต้องการของผู้สูญเสียอย่างแท้จริง ซึ่งทางด้านของนายสมภาสนิลพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์บริการประชาชนสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นตัวแทนในการรับเรื่องก็ชี้แจงว่าหลักเกณฑ์ผู้ได้รับเงินนั้นต้องไม่ถูกฟ้องร้องหรือแจ้งข้อกล่าวหาจากรัฐขณะนี้หน่วยงานที่ได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบคุณสมบัติผู้ได้รับเงินเยียวยาได้ดำเนินการเสร็จแล้วและการกระทรวงพัฒนาสังคมก็มีกำหนดจ่ายเงินในงวดแรกในวันที่ 24 พฤษภาคมนี้
ค่ะก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะคะท่านผู้ชมคะว่าการจ่ายเงินเยียวยานะคะผู้ที่ได้รับผลกระทบทางการเมืองนั้นจะมีขึ้นในวันที่ 24 พฤษภาคม และถ้าหากว่านะคะมีการตรวจสอบคุณสมบัติครบถ้วนนะคะตามที่ได้มีการระบุเอาไว้นะคะในกรณีบางรายก็อาจจะมีคดีติดค้างกันอยู่ก็คงจะต้องรอนะคะรอข้อมูลจากทางกรมสอบสวนคดีพิเศษกันอีกทีหนึ่งในแง่ของการพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันต่อไปค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก